จากไปวันนี้ถ้อยคำดีๆไม่มีสักคำแค่เธอบอกว่ารักสักคำจะได้ไหม หรือจะพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึกดี
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้
ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกัน ในดวงใจตลอดไป
ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุก
ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้อยู่ที่แห่งนี้ และยังมีรักอยู่ ขอให้เป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าเธอไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ไฟังเพลงนี้ก็ขอรู้ที่แห่งนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป
เพราะหัวใจเราผูกกัน ทุกครั้งที่ได้ฟังเพลง
ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้มันยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป แต่ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
ก็ขอให้ผอ.นะครับ มีความสุขในหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานต่อๆไปครับผม
ขอขอบพระคุณท่านนะครับที่มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนงานที่นี่นะครับ แล้วก็ทางพวกเราพี่ๆน้องๆก็จะสานต่องานของท่านต่อไปแล้วก็ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ขับเคลื่อนงานขับเคลื่อนคนในที่ท่านได้มีโอกาสได้ไปดำรงตำแหน่งต่อไปครับผม
ก็ขอแสดงความยินดีกับผอ.ด้วยนะคะ ที่ได้กลับบ้าน <laughs> ขอให้ผอ.มีความสุขนะคะ ได้กลับไปทำงานที่สำนักหนึ่งนะคะ มีสิ่งไหนที่น้องๆจะช่วยปฏิบัติงานได้หรือร่วมปฏิบัติงานได้ก็ยินดีนะคะผอ.โชคดีนะคะ
เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
กัน